สวัสดีค่ะ เจอกันค่ะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ คลิปนี้เจอกันเป็นคลิปที่ สี่สิบเก้า แล้วนะคะ คลิปนี้คุณครูจะมาเฉลยการบ้านค่ะ ในแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ สี่สิบเก้า แล้วก็หน้าที่ ห้าสิบ ค่ะ ใครถูกก็ขีดถูกด้วยนะคะ ถ้าใครผิดหนูก็แก้ตามคุณครูนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ สิบเก้า คูณกับ สองร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะ วิธีทำเราจะต้องทำในกรอบตรงนี้ก่อนนะคะ ตัวตั้งจะต้องเป็นจำนวนที่มากค่ะ ก็คือเอา สองร้อยเจ็ดสิบหก เป็นตัวตั้งค่ะ อันนี้คือตัวตั้งนะคะ คูณก็คือคูณกับ สิบเก้า เวลาคูณนะคะ เราก็ต้องใช้หลักหน่วยคูณก่อน พอเราคูณหลักหน่วยเสร็จแล้ว เราค่อยๆไปคูณหลักสิบต่อค่ะ หลักหน่วยของเราคือเลขเก้านะคะ ดูที่ตัวคูณเป็นหลักค่ะ เก้าคูณหกเป็นเท่าไหร่คะ เก้าคูณหกเป็น ห้าสิบสี่ ค่ะ ก็ใส่สี่ทดห้านะคะ ในหลักถัดไป เก้าคูณเจ็ดเป็น หกสิบสาม ใช่ไหมคะ มีตัวทดอยู่ ห้า ค่ะ ก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ หกสิบแปด ค่ะ ก็ใส่แปดนะคะ ทดหกค่ะ ต่อไป เก้าคูณสองเป็นเท่าไหร่คะ เก้าคูณสองเป็น สิบแปด ค่ะ มีตัวทดอีก หก ค่ะ เป็นเท่าไหร่คะ บวกตัวทดเข้าไปด้วยเป็น ยี่สิบสี่ ค่ะ เขียนให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือเราคูณหลักหน่วยแล้ว เรามาดูหลักสิบกันต่อค่ะ หลักสิบนะคะ ก็คือเลขหนึ่ง ในบรรทัดข้างล่างเราก็ต้องเขียนเลขศูนย์ไว้รอเลยนะคะ เผื่อบางคนมาใส่ตำแหน่งผิดที่เราเขียนเลขศูนย์กันพลาดไว้รอเลยนะคะ ดูที่หนึ่งค่ะ หนึ่ง หก ได้หก เวลาเขียนนะคะ ต้องเขียนให้ตรงกับหลักที่ไปคูณนะคะ เราจะต้องยึดที่ตรงนี้เป็นหลักค่ะ ยึดเลขหนึ่งเป็นหลักนะคะ หนึ่ง หก ได้หก ก็ต้องเขียนให้ตรงกันกับเลขหนึ่งหรือหลักสิบนะคะ หนึ่ง เจ็ด ได้เจ็ด หนึ่ง สอง ได้สอง เอามาบวกกันค่ะ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น และขีดเส้นใต้สองเส้นที่ผลลัพธ์นะคะ ด้วยปากกาแดงให้เรียบร้อยบวกกันแล้ว สี่บวกศูนย์ได้สี่ แปดบวกหกเป็นเท่าไหร่คะ แปดบวกหกเป็น สิบสี่ ค่ะ ใส่สี่ทดหนึ่ง สี่บวกกับเจ็ดเป็นเท่าไหร่คะ เป็น สิบเอ็ด ค่ะ บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็น สิบสอง ก็ใส่สองค่ะ ทดหนึ่ง สองบวกสองเป็นสี่ค่ะ บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นห้า ตอบเท่าไหร่คะ ตอบ ห้าพันสองร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ ตอบเขียนเป็นเลขไทยด้วยนะคะ เรามาดูที่ข้างๆค่ะ พิจารณาค่ะ ความสมเหตุสมผลของเรานะคะ เนื่องจาก สิบเก้า ค่ะ ประมาณได้เป็น ยี่สิบ นะคะ ส่วน สองร้อยเจ็ดสิบหก จะมีค่าประมาณอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ คำว่าและนะคะ ตรงนี้ให้เรานำค่าประมาณที่เราหาได้ค่ะ มาคูณกันนะคะ ก็คือ ยี่สิบ ค่ะ คูณกับ สามร้อย นะคะ เท่ากับ หกพัน ค่ะ แสดงว่า ห ห้าพันสองร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็ หกพัน ตรงนี้ที่เราหาได้สมเหตุสมผลหรือเปล่าคะ ถ้ามันใกล้เคียงกันนะคะ แสดงว่าสมเหตุสมผลนะคะ ข้อนี้ก็ตอบสมเหตุสมผลนะคะ เพราะว่าไม่ได้ห่างกันมากถึงเป็นพันเป็นร้อยเท่าไหร่นะคะ ข้อนี้ตอบสมเหตุสมผลนะคะ ข้อที่สองค่ะ เก้าร้อยห้าสิบสาม คูณ สี่สิบแปด นะคะ เราก็ต้องเอา เก้าร้อยห้าสิบสาม ตั้งคูณ สี่สิบแปด ค่ะ เรามาดูหลักหน่วยก่อนนะคะ ก็คือ แปด ดูที่แม่ แปด เป็นหลักนะคะ แปด สาม เป็น ยี่สิบสี่ ใส่ สี่ ทด สอง แปด ห้า เป็น สี่สิบ ค่ะ บวกตัวทดอีก สอง เป็น สี่สิบสอง ก็ใส่ สอง ทด สี่ แปด เก้า เป็นเท่าไหร่คะ เป็น เจ็ดสิบสอง บวกตัวทดอีก สี่ เป็น เจ็ดสิบหก ค่ะ ต่อไปนะคะ หลักสิบกันค่ะ ดูที่เลขสี่นะคะ ดูที่แม่สี่เป็นหลักค่ะ สี่คูณสามเป็น สิบสอง ใช่ไหมคะ ก็ใส่ สอง ค่ะ ทด หนึ่ง ตรงนี้อย่าลืมเขียนเลขศูนย์นะคะ ต่อไป สี่คูณห้าเป็นเท่าไหร่คะ สี่คูณห้าเป็น ยี่สิบ ค่ะ ยี่สิบ บวกตัวทด หนึ่ง เป็น ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ก็ใส่ หนึ่ง ค่ะ ทด สอง ต่อนะคะ สี่ เก้า เป็นเท่าไหร่คะ สี่ เก้า เป็น สามสิบหก ค่ะ บวกตัวทดอีก สอง เป็น สามสิบแปด นะคะ เอามาบวกกันค่ะ สองจำนวนนี้ก็จะได้ผลลัพธ์ขีดเส้นใต้ สอง เส้นด้วยนะคะ สี่บวกศูนย์ได้ สี่ สองบวกสอง เป็น สี่ หกบวกหนึ่ง เป็น เจ็ด เจ็ด บวกกับ แปด เป็นเท่าไหร่คะ เป็น สิบห้า ก็ใส่ ห้า ค่ะ ทด หนึ่ง สาม มีตัวบวกไหมคะ ก็คือตัวทดเราก็ต้องบวกลงมาด้วย ก็อาจจะเป็น สี่ ค่ะ ตอบนะคะ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ ตอบเป็นเลขไทยนะคะ เรามาดูค่ะ พิจารณาความสมเหตุสมผลของเรานะคะ เนื่องจาก เก้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ จะมีค่าประมาณนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพัน ค่ะ สี่สิบแปด นะคะ จะมีค่าประมาณอยู่ที่ ห้าสิบ และค่ะ ให้เอา หนึ่งพัน นะคะ คูณกับ ห้าสิบ หรือค่าประมาณที่เราหาได้นะคะ ก็จะเท่ากับ ห้าหมื่น ค่ะ แสดงว่า สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ สมเหตุสมผลกันไหมคะ สมเหตุสมผลกันนะคะ เรามาดูข้อที่สามเลยค่ะ สี่สิบสาม ค่ะ คูณกับ สองพันยี่สิบแปด นะคะ ตัวตั้งจะต้องเป็น สองพันยี่สิบแปด ค่ะ ตัวตั้งจะต้องมีจำนวนมากเสมอ ตัวคูณค่ะ ก็ต้องเป็น สี่สิบสาม นะคะ ดูที่หลักหน่วยเป็นหลักค่ะ สามคูณแปด เป็นเท่าไหร่คะ เป็น ยี่สิบสี่ ค่ะ ก็ใส่ สี่ ค่ะ ใส่ สี่ นะคะ ทด สอง สาม สอง เป็น หก บวกตัวทดอีก สอง เป็น แปด ค่ะ ต่อไป สาม สามคูณศูนย์ได้ ศูนย์ สามคูณสอง เป็น หก นะคะ ต่อไปค่ะ บรรทัดต่อมาเราจะใช้หลักสิบนะคะ ในการคูณ เราก็ต้องใส่เลขศูนย์ให้ตรงหน่วยนะคะ ต่อไปค่ะ สี่คูณแปดเป็น สามสิบสอง ก็ใส่สองค่ะ ทดสาม ต่อไป สี่คูณสอง เป็นเท่าไหร่คะ สี่คูณสอง เป็น แปด ค่ะ บวกตัวทดอีกสาม เป็นเท่าไหร่คะ เป็น สิบเอ็ด ก็ใส่หนึ่งนะคะ ทดหนึ่ง ต่อไป สี่คูณศูนย์ ได้ศูนย์ใช่ไหมคะ แต่เรามีตัวทดหนึ่งค่ะ ก็เขียนลงไปนะคะ ต่อไป สี่คูณสอง เป็น แปด ค่ะ ก็เขียนลงไป เอามาบวกกันนะคะ ขีดเส้นใต้สองเส้นด้วย สี่บวกศูนย์ได้สี่ แปดบวกสองเป็น สิบ ค่ะ ก็ใส่ศูนย์นะคะ ทดหนึ่ง ต่อไปค่ะ ศูนย์บวกหนึ่งเท่าไหร่คะ ได้หนึ่ง มีตัวทดอีกหนึ่งค่ะ ก็เป็นสอง หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดค่ะ แปดไม่มีตัวบวกหนูก็ชักลงมานะคะ ก็ตอบค่ะ แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่ ค่ะ เรามาดูข้างๆนะคะ พิจารณาค่ะ ความสมเหตุสมผลของเรา เนื่องจาก สี่สิบสาม นะคะ จะมีค่าประมาณอยู่ที่ สี่สิบ สองพันยี่สิบแปด จะมีค่าประมาณอยู่ที่ สองพัน นะคะ และให้เราเอานำค่าประมาณที่เราหาได้มาคูณกัน สี่สิบ คูณกับ สองพัน เท่ากับ แปดหมื่น ค่ะ แสดงว่า แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่ นะคะ สมเหตุสมผลหรือเปล่า ก็สมเหตุสมผลค่ะ เราไปดูหน้าที่ ห้าสิบ ต่อเลยนะคะ เรามาดูหน้าที่ ห้าสิบ ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ หกพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คูณกับ สามสิบเจ็ด นะคะ ตัวตั้งจะต้องเป็นจำนวนที่มากค่ะ ก็คือ หกพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตั้งคูณกับ สามสิบเจ็ด เราก็ต้องดูที่แม่เจ็ดค่ะ ก็คือหลักหน่วยก่อน เจ็ดคูณสี่เป็น ยี่สิบแปด ก็ใส่ แปด ค่ะ ทดสอง ต่อไป เจ็ดคูณสอง เป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดคูณสอง เป็น สิบสี่ บวกตัวทดอีกสอง เป็น สิบหก ก็ใส่หกค่ะ ทดหนึ่ง เจ็ดคูณห้าเป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดคูณห้าเป็น สามสิบห้า ค่ะ บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็น สามสิบหก ก็ใส่หกค่ะ ทดสาม ต่อไปค่ะ เจ็ดคูณหกเป็น สี่สิบสอง ใช่ไหมคะ บวกตัวทดอีกสามเป็น สี่สิบห้า ค่ะ ก็เขียนลงไปให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปหลักสิบค่ะ ก็คือเลขสามนะคะ บรรทัดข้างล่างที่เราจะเขียนผลคูณลงไป เราก็ต้องใส่เลขศูนย์ไว้ที่หลักหน่วยก่อนค่ะ ใส่อย่างนี้ไว้เสมอนะคะ ถ้าใครไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าคุณครูกลัวเราเขียนผิดพลาดค่ะ เราก็ใส่ไว้ดีกว่าเนาะ ต่อไปค่ะ สามคูณสี่เป็นเท่าไหร่คะ เป็น สิบสอง ก็ใส่สองค่ะ ทดหนึ่งนะคะ ต่อไป สามคูณสอง เป็นเท่าไหร่คะ เป็น หก บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็น เจ็ด ค่ะ ต่อไป สามคูณห้า เป็นเท่าไหร่คะ เป็น สิบห้า ก็ใส่ห้าค่ะ ทดหนึ่ง ต่อไป สามคูณหก เป็นเท่าไหร่คะ สามคูณหก เป็น สิบแปด บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็น สิบเก้า ค่ะ ก็เอามาบวกกันนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้สองเส้นตรงผลลัพธ์ด้วยค่ะ แปดบวกศูนย์ได้แปด หกบวกสองได้แปด หกบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบสาม ก็ใส่สามค่ะ ทดหนึ่ง ห้าบวกห้าเป็นสิบค่ะ บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ก็ใส่หนึ่งค่ะ ทดหนึ่ง สี่บวกเก้าเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบสาม บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นสิบสี่ค่ะ ก็ทดหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง บวกกับตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นสองค่ะ ข้อนี้ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด นะคะ ตอบเขียนเป็นเลขไทยค่ะ เรามาดูข้างๆค่ะ พิจารณาความสมเหตุสมผลของเรานะคะ เนื่องจาก หกพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ ประมาณค่าได้ที่ เจ็ดพัน นะคะ ส่วน สามสิบเจ็ด จะประมาณได้ที่ สี่สิบ ค่ะ และเอา เจ็ดพัน ค่ะ คูณกับ สี่สิบ นะคะ เท่ากับ สองแสนแปดหมื่น ค่ะ แสดงว่า สมเหตุสมผลหรือเปล่าคะ สมเหตุสมผลนะคะ เพราะว่า เป็นหลักแสนเหมือนกัน โอเค สมเหตุสมผลนะคะ เราดูข้อที่ห้าเลยค่ะ แปดสิบสอง คูณกับ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสิบหก ตัวตั้งจะต้องเป็นจำนวนที่มากเสมอ ตัวคูณก็เป็น แปดสิบสอง นะคะ ดูที่หลักหน่วยค่ะ สองคูณหก เป็นเท่าไหร่คะ เป็น สิบสอง ก็ใส่สองค่ะ ทดหนึ่ง สองคูณหนึ่งเป็นสองค่ะ บวกตัวทดหนึ่งเป็นสาม สองคูณเก้าเป็นสิบแปดค่ะ ก็ใส่แปดนะคะ ทดหนึ่ง ต่อไป สองคูณสองเป็นสี่ บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นห้าค่ะ ก็ใส่ห้าลงไปนะคะ ไม่มีตัวทดแล้ว ต่อไป สองคูณสี่เป็นแปดค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะคูณที่หลักสิบโดยใช้แม่แปดค่ะ หรือหลักสิบเป็นแปดตรงนี้นะคะ เอาแม่แปดขึ้นมาดูนะคะ แปดคูณหกเป็นเท่าไหร่คะ แปดคูณหกเป็นสี่สิบแปด ก็ใส่แปดค่ะ ทดสี่นะคะ ต่อไป แปดคูณหนึ่งเป็นแปดใช่ไหมคะ บวกตัวทดอีกสี่ค่ะ เป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบสองค่ะ ก็ใส่สองค่ะ ทดหนึ่ง ต่อไป แปดคูณเก้าเป็นเท่าไหร่คะ แปดคูณเก้าเป็นเจ็ดสิบสองใช่ไหมคะ บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ดสิบสามค่ะ ก็ใส่สามทดเจ็ดนะคะ ต่อไป แปดคูณสองเป็นเท่าไหร่คะ แปดคูณสองเป็นสิบหก บวกตัวทดอีกเจ็ดเป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบสามใช่ไหมคะ ก็ใส่สามค่ะ ทดสอง ต่อไปนะคะ แปดคูณสี่เป็นสามสิบสองใช่ไหมคะ มีตัวทดอีกสองค่ะ เป็นสามสิบสี่นะคะ ก็เอามาบวกกันนะคะ ทั้งสองเลย บวกกันแล้วได้เท่าไหร่คะ ก็สองบวกศูนย์ได้สอง สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดก็ใส่หนึ่ง ทดหนึ่ง แปดบวกสองเป็นสิบ บวกตัวทดหนึ่งเป็นสิบเอ็ดก็ใส่หนึ่ง ทดหนึ่ง ห้าบวกสามเป็นแปด บวกตัวทดหนึ่งเป็นเก้า แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดก็ยังไงคะ ใส่หนึ่งค่ะ ทดหนึ่ง สี่ทำไงคะ บวกกับตัวทดหนึ่งเป็นห้า สามไม่มีตัว สามไม่มีตัวบวกก็ชักลงมาค่ะ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ ข้อนี้ตอบ สามล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง นั่นเองค่ะ เรามาดูพิจารณาความสมเหตุสมผลของเรานะคะ แปดสิบสอง ประมาณค่าได้เป็น แปดสิบ นะคะ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสิบหก ค่ะ จะมีค่าประมาณอยู่ที่ สี่หมื่น นะคะ ให้เอาค่าประมาณที่เราหารได้ค่ะมาคูณกัน แปดสิบ คูณกับ สี่หมื่น นะคะ เท่ากับ สามล้านสองแสน ค่ะ แสดงว่าสมเหตุสมผลไหมคะ เป็นหลัก สามล้านเหมือนกัน ก็สมเหตุสมผลค่ะ คลิปนี้นะคะ คุณครูไม่มีการบ้านให้เราค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะพาเรานะคะ มาทำวิธีทำใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ